โอเคครับ วันนี้ก็จะพามาดูวิธีการอัปเดตเวอร์ชันนะครับสำหรับเจ้า JdaigM หนึ่งร้อย ครับตัวนี้ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดครับ ตอนนี้เป็นอ่า ยี่สิบสองจุดยี่สิบเก้า แล้วนะครับ ของเดิมของผมล่าสุดนี้อัปเดตน่าจะเป็น ยี่สิบสองจุดศูนย์แปด นะครับ ผมจะอัปเดตให้เป็น ยี่สิบสองจุดสองเก้า นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เท่าที่จะเวอร์ชันล่าสุดได้นะครับ โอเค เดี๋ยวพามาดูครับว่าวิธีการอัปเดตอัปเดตกันยังไงนะเบื้องต้นครับให้เราดาวน์โหลดนะไฟล์ที่เราจะทำการอัปโหลดลงเจ้าเครื่อง JdaigM หนึ่งร้อย นะฮะโดยการเข้าไปที่เว็บไซต์เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้นะครับสำหรับพิกัดลิงก์ในการดาวน์โหลดไฟล์เวอร์ชันล่าสุดครับเข้ามาคอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์ของเรา แล้วก็ค่อยเอามา อัปเดตเวอร์ชันให้กับเจ้า สแกนตัวนี้นะไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ผมทำการดาวน์โหลดมาแล้วครับเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้สำหรับใครที่สนใจสำหรับลิงก์ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ โอเคนี่ฮะ เราจะให้ดูไฟล์ครับนี่ อันนี้คือไฟล์ที่ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เนี่ยเราก็ทำการดาวน์โหลดมาแล้วผมก็แตกไฟล์นะครับ นะหน้าตาไฟล์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เราให้ดูใกล้ๆนะครับ อันนี้คือเป็น ไฟล์ของ โปรแกรมที่จะเอามาอัปเดตลงเข้ากับเจ้าตัวสแกนตัวนี้นะครับ จากนั้นให้เราทำการครับเชื่อมต่อ เจ้าตัวสแกนเข้ากับ โน้ตบุ๊กหรือว่าคอมของเราครับ มันจะมีสายมาให้นะเสียบสายเข้ากับตัวเครื่องแล้วก็ โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ช่องเสียบก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ สายสายตัวนี้มีแถมมาให้นะครับ เนี่ยเสียบเข้าไปนะครับ อยู่ตรงขวามือนะครับ จากนั้นเราก็สายเสียบเข้ากับช่อง ยู เอส บี ของคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ปุ๊บเนี่ยเสียบเข้าไปแล้วหน้าจอจะขึ้นประมาณนี้ อ่ะจากนั้นเราไปที่โน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ของเรานะฮะ อ่ะถ้าไป My Computer ของเรานะครับ อ่ะแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะมันจะมี แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะขึ้นไหม ยังไม่ขึ้นนะครับ อ่ะให้มาตรงนี้ครับ Memory นะครับ อ่ะเข้าไปตรง Memory นะครับ ยู เอส บี Memory กดไปนะฮะเพื่อให้มันเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับ นี่กดตรงนี้ก่อนนะครับ ตรง ยู เอส บี Memory นะฮะเพราะอ่ะเครื่องสแกนก็จะเชื่อมต่อลิงก์เข้ากับโน้ตบุ๊กของเรานะฮะ นี่ฮะมันจะขึ้นตัวนี้ขึ้นมานะครับ ยู เอส บี นะได เราก็กดเปิดไปครับ อ่ะให้เราทำการเซฟหรือว่าลบไฟล์ที่อยู่ในเครื่องของเราครับ อันนี้คือเป็นไฟล์ที่อยู่ในเครื่องสแกนเราครับ เราจะ Copy หรือว่าลบ เลยก็ได้ครับ แนะนำให้ Copy ก่อนนะครับ Copy เก็บไว้ในอ่า โน้ตบุ๊กหรือว่าแฟลชไดรฟ์ของเราก่อนนะครับเผื่ออ่าเวอร์ชันใหม่ของเราที่อัปเดตเข้าไปมีปัญหาเราก็จะโยนไฟล์เดิมอ่าที่เรากำลังจะลบนี้กลับไปที่เดิมเครื่องสแกนเราได้ครับ อ่าเป็นการเซฟนะครับ ป้องกันไว้นะครับเผื่อเครื่องมีปัญหาอะไรเราก็จะได้ กลับมาโยนไฟล์เก่าใส่นะครับ นี่ เนี่ยผมจะเซฟไว้ตรงนี้นะครับ ของผมจะช้านิดนึงนะครับ นี่ครับ อันนี้คือไฟล์ของอ่ะตัวเวอร์ชันก่อนที่ผมก่อนจะอัปเดตล่าสุดครับ อันนี้เป็นไฟล์ที่ตอนที่ซื้อมากับเครื่องครับ ผมก็เซฟไว้แบบนี้นะฮะ นี่ให้เราแนะนำให้เซฟไว้นะครับ อ่า เราก็สร้างโฟลเดอร์อะไรก็ได้ขึ้นมาครับ อ่ะเราให้ดูนะครับ สมมติว่าตัว ที่อยู่ในเครื่องครับเป็นเวอร์ชันสอง สอง สองจุดศูนย์แปด อ่ะแบบนี้นะครับ อ่ะเราก็สร้างโฟลเดอร์ไว้ อ่ะจากนั้นเราก็ก๊อปนะครับ อ่ะก๊อปไฟล์ที่อยู่ในเครื่องสแกนตัวนี้ครับ ลงมาโฟลเดอร์ ในเครื่องของเรานะครับ นี่ ก๊อปไปเลยครับ กด Copy ไป จากนั้นก็เอามาวางไว้ โฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ในคอมพิวเตอร์ของเรานะ อันนี้เราคือเราจะเซฟไว้นะครับ ป้องกันว่าโปรแกรมเวอร์ชันของใหม่ของเรามีปัญหาอะไรเราก็จะกลับมาใช้ของเดิมนะครับ นี่เป็นการเซฟนะครับ การข้อมูลหายนะครับ ถ้าเราลบไปเลยนะของเดิมออก แล้วตัวใหม่ที่เราอัปเดตมีปัญหาอะไรเราก็จะได้เอาของเดิมกลับมาใช้ได้นะฮะ นี่เราก็ Copy ของเดิมลงในคอมโน้ตบุ๊กของเราก่อนนะครับ เราก็ค่อยลบอ่ะ เวอร์ชันที่อยู่ในตัวสแกน เราค่อยอัปเดตของใหม่เข้าไปนะฮะ อันนี้ป้องกันข้อมูลสูญหายได้นะครับ มีปัญหาอะไรเรากลับมาใช้ของเดิมนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยโหลดก็จะนานนิดนึงนะครับ เนี่ยตอนนี้ผมก็ดาวน์โหลดของเดิมเก็บไว้ในคอมแล้วนะ จากนั้นเราก็มาลบ เนี่ยไฟล์ที่อยู่ในเครื่อง อ่ะสแกนของเรานะ ก็คือตัวนี้นะครับ เราก็กด delete ได้เลยครับ นี่กด delete ลบนะครับ อ่านี่ผมกด delete ไฟล์ที่อยู่ในเจ้าตัวสแกนตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะให้พื้นที่มันว่าง แล้วก็อัปเดต โยนไฟล์ของเวอร์ชันล่าสุดเข้าไปนะครับ ลบแล้วนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ไปที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาใหม่นะครับ ตัวนี้ นะฮะ เราโหลดมาเราทำการแตกไฟล์ก่อนนะครับ แตกไฟล์เสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดครับ เรา Copy นะครับ Control ทั้งหมดเรา Copy แล้วก็ Control Copy นะครับ อ่า Copy ไฟล์เพื่อที่จะเอามาโยนใส่เจ้าตัวสแกนนะโอเค จากนั้นเราก็ไปเปิดโฟลเดอร์ อ่าเจ้าตัวสแกนนะนี่คือหน้าต่างนี้จากนั้นก็กดวางได้เลยครับ ก็รอมันโหลด อ่ะโยนไฟล์เข้ามาในตัวสแกนตัวนี้ให้เสร็จนะฮะก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะแล้วก็ลองเปิดอ่ะดูว่าเฮ้ยเวอร์ชันใหม่มีอะไรแปลกใหม่ไหม นะใช้งานได้ปกติไหมนะถ้าใช้ไม่ได้เรากลับเป็นเวอร์ชันเก่าเอามาโหลดใส่เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับก็จะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะไฟล์ค่อนข้างจะหลายอ่ะ หลายนี่อยู่นะครับ ข้อมูลเยอะอยู่ก็จะโหลด นานนิดนึงนะครับ ก็ในระหว่างที่กำลังโยนไฟล์เข้าเจ้าตัวสแกนก็ห้าม อ่ะห้ามถอดสายห้ามปิดเปิดอะไรเครื่องทั้งสิ้นครับ คือปล่อยให้มันดาวน์โหลดให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วค่อยจะทำอะไรอย่างอื่นนะครับ ก็ตัวนี้เราอัปเดตครับเพื่อให้นะฮะ ให้มันได้รถ ใช้ได้กับรถรุ่นใหม่ๆครับเพราะการอัปเดตเวอร์ชันก็คือมันจะมีข้อมูลสำหรับรถรุ่นใหม่ๆเข้ามาครับพอบางครั้งถ้าเราไม่อัปเดตเราไปเจอรถรุ่นใหม่ๆมามันจะเปิดหรือว่าเชื่อมต่อกับรถไม่ได้นะครับอันนี้คือเป็นสาเหตุที่เราจะต้องทำการอัปเดตนะให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดครับเท่าที่จะทำได้นะครับเพื่อให้ได้ใช้งานกับเชื่อมต่อได้กับรถรุ่นใหม่ๆได้นะครับโอเค นี่ครับก็รู้สึกว่าไฟล์ล่าสุดที่ผมกำลังอัปเดตเข้าไปเจ้าตัวสแกนนี้คือค่อนข้างจะนานแสดงว่ามีข้อมูลที่เยอะกว่าของเดิมนะครับ นี่ครับโอเคก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ค่อนข้างจะนานพอสมควรเลยสำหรับเวอร์ชันนี้ครับ ยี่สิบสองจุดเก้า จุดสองเก้า นะครับก็ไฟล์น่าจะเยอะกว่าข้อมูลเยอะกว่านะครับเนี่ยโอเคก็เรียบร้อยแล้วครับเราก็ทำการครับ อ่ะ ยกเลิกการเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กกับเครื่องสแกนแล้วก็ลองเปิดดูนะครับว่ามีอะไรใหม่แปลกใหม่ไหมนะฮะ โอเคครับก็เรียบร้อยครับเรากดออกได้เลยนะครับ นี่ เป็นเวอร์ชัน ยี่สิบสองจุดสองเก้า นะฮะ แล้วก็เนี่ย ถอดออกได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็จะดูว่าเฮ้ยมีอะไรแปลกใหม่ไหมหรือว่าเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราอัปเดตแล้วครับเราก็ทำการครับดึงสายออกแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่นะครับมันก็จะขึ้นอัปเดตแบบนี้นะครับ อ่ะเมื่อกี้ผมก็ลืมถ่ายครับอ่ะเราอัปเดต อ่ะเราโยนไฟล์เข้าไปในเครื่องตัวนี้สแกนแล้วครับเราก็ถอดสายออกนะครับแล้วก็เสียบไปมันจะขึ้นตัวอัปเดตเมื่อกี้แล้วก็ขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ นี่ครับมันก็จะทำการรีเซ็ตอัปเดตนะครับ ต้องถอดสายออกก่อนแล้วก็เสียบสายเข้าใหม่นะครับให้จอมันดับก่อนแล้วก็เสียบเข้าใหม่นะครับ นี่หน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้ครับมันคือมันจะอัปเดตใหม่นะครับถ้าเราไม่ถอดสายออกให้จอดับก่อนคือมันจะไม่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับถอดสายแล้วก็เสียบใหม่นะให้มันคล้ายๆปิดเปิดใหม่นะมันก็จะขึ้นหน้าจอนี้มาครับ ก็จะรอจนกว่ามัน คล้ายๆว่ามันอ่านข้อมูลไฟล์ตัวใหม่ที่เราใส่เข้าไปนะครับ ก็จะใช้เวลาพอสมควรนะครับ นี่ครับก็ใช้เวลาพอสมควรเลย อ่ะถอดสายออกแล้วก็เสียบใหม่นะครับมันก็จะทำการ อ่านไฟล์ตัวใหม่ที่เราอัปเดตเข้าไปนะครับ ผิดถูกยังไงต้องขออภัยครับผมก็ไม่ได้เก่งนะครับ นี่ครับเครื่องก็จะอัพการอ่านข้อมูลที่เราอัดเข้าไปใหม่นะครับนี่นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าเฮ้ยมีอะไรบ้างในเวอร์ชันใหม่นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ มาที่ตั้งค่าแล้วก็เปลี่ยนภาษานะครับ โอเค เดี๋ยวจะไปดูว่ามีอะไรแปลกใหม่ไหมในเวอร์ชัน ยี่สิบสองจุดสองเก้า นะครับ อ่าอันนี้สาเหตุที่ผมอัปเดตคือผมเชื่อมต่อกับตัว X-Max สามร้อย ไม่ได้ครับ ผมก็เลย ทำการสแกนนะครับ ทำการอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดดูนะครับเดี๋ยวมันจะเชื่อมต่อได้นะครับ นี่ ก็เรียบร้อยครับสำหรับการอัปเดตนะครับ นี่ก็จะมีอ่าตัวคลิก อ่าตัวพวกนี้เข้ามาครับที่แรกมันไม่มีครับ มันจะมีตัวแค่ X-Max สองร้อยแล้วถึง สามร้อย ตัวนี้มันไม่มีมา แต่ตัวนี้มีเพิ่มมานะครับ เดี๋ยวมาดูของ Honda มีอะไรเพิ่มไหมนะครับสำหรับเวอร์ชัน ยี่สิบสองจุดสองเก้า นะครับ อ่ะดูของ Honda แป๊บหนึ่งนะครับ Honda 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 อยู่ไหนอ่ะ Honda มีอะไรแปลกใหม่ไหม อ่ะทุกรุ่น แป๊บหนึ่งนะครับ ประเทศไทย อ่าดูของ Honda อ่ะ Honda มี พี ซี เอ็กซ์ สองพันยี่สิบสอง มาให้นะครับ นี่ กล้องโฟกัสหรือเปล่านะครับหากกล้องไม่โฟกัสขออภัยนะครับผมไม่ได้ดูกล้องผมดูแค่หน้าจออ่ามี Sonic หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นมานะครับ นี่ มี ซี อาร์ สองร้อย นะฮะ อ่านะครับ ก็การอัปเดตคือมันเป็นการอ่าเขาเรียกว่าอัปเดตข้อมูลครับให้มันสอดคล้องกับรถปัจจุบันนะครับ แต่บางรุ่นก็อาจจะไม่มีครับขึ้นอยู่ที่ อ่าบริษัทเขา มีข้อมูลอะไรมาให้เราหรือเปล่านะครับ แต่ค่อนข้างจะควบคุมนะครับสำหรับที่ผมทดลองใช้ดูนะครับอ่ะ เนี่ยก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการอัปเดตนะครับ ข้อมูลนะครับ ให้มันเป็นข้อมูลปัจจุบันให้มันสอดคล้องกับรถ อ่ะที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ ถ้าเราไม่อัปเดตอ่ะข้อมูลจะอาจจะไม่อ่านอ่ะข้อมูลรถรุ่นใหม่ๆได้นะครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยสำหรับวิธีการอัปเดตเวอร์ชันอ่ะเขาเรียกว่าอัปเดตฐานข้อมูลนะครับ ให้เป็นรถ อ่ะรุ่นใหม่ๆนะฮะโอเคครับ ก็ฝากด้วยนะครับ วิธีการอัปเดต อ่ะข้อมูลสำหรับ JdaigM หนึ่งร้อย นะฮะโอเคครับผมจัดไปครับ